พีเคยอมรับตรงๆเคยคบโจลี่เหงียนแต่ตอนนี้กลัวพร้อมพูดถึงอดีตภรรยาไว้แบบนี้ค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเรื่องราวของดีเจพีเคปิยวัฒน์ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะถูกจับตามองว่าไปทริปสมุยกับนางแบบเวียดนามโจลี่เหงียนซึ่งทางด้านพีเคค่ะเขาก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ไปด้วยกันพร้อมกับยืนยันค่ะว่าตนเองนั้นไปกับพี่ชายค่ะแต่ว่าเห็นฝ่ายหญิงลงรูปก็เลยว่าจะเดินไปทักทายสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้คุยกันตั้ง2เดือนแล้วซึ่งอีกฝ่ายค่ะก็ตอบกลับมาว่ารูปนี้เนี่ยตั้งแต่3สัปดาห์ที่แล้วตอนนี้เขาอยู่ออสเตรเลียจึงทำให้เกิดคำถามในใจค่ะว่าแล้วลงทำไมพร้อมกับยืนยันค่ะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันและไม่ได้เจอไม่ได้คุยกัน2เดือนแล้วนั่นเองค่ะจากนั้นทางด้านของโจลี่เหงียนค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความสวนกลับเป็นภาพของผู้ชายคล้ายกับพีเคมานั่งรอที่ล็อบบี้ของอพาร์ตเมนต์ค่ะและเขียนข้อความบอกว่า stalker คนนี้ได้ที่อยู่ของฉันและนั่งที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์ของฉันตั้งแต่ 10 โมงเช้าฉันกลัวที่จะกลับบ้านด้วยซ้ำฉันโทรหาผู้จัดการและตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือทำไมเขาถึงหมกมุ่นขนาดนี้ฉันกลัวจริงๆค่ะซึ่งหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างงัดหลักฐานออกมาฟาดกันแบบนี้ค่ะจนล่าสุดค่ะทางด้านพีเคได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ค่ะพร้อมกับยอมรับค่ะว่าเคยคบหากับโจลี่เหงียนจริงหลังหย่ากับอดีตภรรยาค่ะยอมรับว่าหลงมากฝ่ายหญิงก็เรียกตนว่าแฟนค่ะทั้งนี้ค่ะพีเคยังได้เล่าย้อนต่อค่ะว่าในงาน Asian Film Award 2024 เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตนก็อยู่กับผู้หญิงที่ฮ่องกงด้วยกันถึง4วันบินไปหาเขาเพราะเขาไปโชว์ตัวที่นู่นพอกลับเวียดนามตนก็กลับกรุงเทพค่ะส่งข้อความไป2วันก็ยังไม่ตอบจึงตั้งใจบินไปเซอร์ไพรส์นั่นเองค่ะพอถึงคอนโดจึงเข้าไปนั่งรอและส่งข้อความไปบอกว่าอยู่ข้างล่างนะลงมาทักกันหน่อยแต่เจอเซอร์ไพรส์กลับ6ชั่วโมงไม่ตอบค่ะวันนั้นไม่ได้เจอกันซึ่งช่วงนั้นยอมรับว่าดื้อพอสมควรเพราะอยู่ด้วยกันเขาน่ารักมากนั่นเองค่ะแต่หากถามว่าถ้าเขามาขอโทษจะมีโอกาสกลับไปคบอีกไหมทางด้านหนุ่มพีเคค่ะยืนยันทันทีค่ะว่าก่อนหน้านี้อาจจะตอบว่าเอาแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วจบแล้วน่ากลัวจากนี้ค่ะพีเคก็ยังบอกต่อค่ะว่าขอกลับไปโฟกัสที่งานเหมือนเดิมแล้วถ้าอดีตภรรยาอย่างสาวโยเกิร์ตจะกลับมาเดี๋ยวคุยกันใหม่หรือว่าจะไปเจอกับคนใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะและล่าสุดค่ะทางเพจดังอย่างอรรถรสก็ได้มีการออกมาโพสต์สรุปประเด็นจากการสัมภาษณ์ของดีเจพีเคค่ะถึงเรื่องความสัมพันธ์กับโจลี่เหงียนจนสรุปไทม์ไลน์เหตุการณ์หลังพีเคหย่ากับอดีตภรรยาอย่างโยเกิร์ตไว้ดังนี้ค่ะบอกว่าไทม์ไลน์หย่ากับโยเกิร์ตวันที่1มีนาคมบินไปอยู่กับโจลี่10มีนาคมถึง4วันหุยจากนั้นค่ะทางเพจก็ได้แสดงความคิดเห็นอีกค่ะว่ารู้สึกเลยว่าโยเกิร์ตต้องเข้มแข็งเบอร์ไหนวะนอกจากนี้ค่ะทางเพจอรรถรสยังย้อนไปถึงการให้สัมภาษณ์ในวันหย่าของพีเคอีกว่าแล้ววันนั้นที่บอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เป็นข่าวและจะง้อโยรักโยมากยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ร้องไห้ซิกๆคือและเข้าใจเลยตอนที่พีเคจะมาถูกตัวโยสะบัดออกเป็นชั้นคืออย่ามาถือคิงนี่โยใจดีมากนะที่มาสัมด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องราวดังกล่าวค่ะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นหลายคนให้ความสนใจมากๆเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวดังกล่าวหลังจากที่หนุ่มพีเคออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ไปแล้วทางฝั่งของสาวโจลี่เหงียนหรือว่าทางสาวโยเกิร์ตจะออกมา reaction อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะและถ้ามีออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ